ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนผมผมเฟนรูมเอทีครับวันนี้จะมาทำการรีวิวตัวอย่างซีซั่นสิบตัวใหม่ของเกม Apex Legends ครับผมว่ามันจะเป็นยังไงกัน ตัวใหม่มีอะไรให้น่าดูน่าลุ้นน่าเดา อันนี้คือเป็นการเดานะคือผมไม่เคยไม่ได้ดูตัวอย่างมาก่อนหน้านี้นะคือมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็มาดูดีกว่าตอนนี้ก็มาดูสดๆเลย เพราะว่าแบบตัวอย่างมาเมื่อคืนหลับก่อนไม่มีไม่มีโอกาสได้ดูหรือว่าได้ทำคลิปมาก่อน ถ้าถ้าจะดูยูทูบก็คือจะมีคนทำคลิปเยอะพอสมควรเกี่ยวกับตัวอย่างใหม่ที่น่าจะมาวันนี้แหละเออสังเกตคือ น่าจะเป็นกราฟิกแต่ที่ผมเห็นแวบๆแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูหรือว่าไปดูช่องไหนมาก่อน ผมก็ทำการรีสดๆเลยไม่เคยรีตัวอย่างเกมตัวอย่าง Apex สักทีคือตัวเองตัวคนที่ชอบดูพวก trailer แบบ พวก gameplay อะ gameplay เกมเปิดตลอดนะแต่ไม่คิดว่ามันจะทำได้อินถึงขั้นแบบเหมือนโอวัตหรือเปล่าคือแต่ก่อนผมอินกับเกมโอวัตมากกว่าเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างค่อนข้างน่าสนใจ แต่สำหรับ Apex Legends ก็ผมไม่รู้ว่าตัวดำเนินเรื่องอ่ะมันจะดีพอๆกับเกมที่มันมีตัวดำเนินเรื่องเรื่องที่มันทำมาดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่สามารถแบบตีได้ว่าเกมไหนมันรู้สึกว่ามันดีกว่าหรือว่าไม่ดีสู้นะครับวันนี้ก็จะมาทำการ react ไปพร้อมกันเลยเนาะวันนี้แต่ก็ยังไงก็ถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มี skill อะไรยังไงก็สามารถบอกได้ว่ามันมี passive อะไรอ่าพวก ultimate คืออะไรใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือไม่ไม่มีเนื้อความเลยคือมา react ตัวอย่างเฉยๆว่ามันน่าดูน่าเล่นขึ้นมากแค่ไหนกับซีซั่นสิบมันมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่อะไรยังไงก็มารับชมกันเลยนะครับผมมาลุยกันเลย <laughs> โอเค มามา
Change. I see it in everything. I see it in a boy rocked by tragedy.
มิลาดไหมมิลาด
Transform his pain and defy reality.
คืออะไรวะแบบประมาณว่าแบบ
I see it in the warrior
อดีตเหรออดีตของมิลาดหรือเปล่าประมาณนี้ ปะ
who must choose between their new life and the annihilation of their home.
เฮ้ยนี่รู้เลยตัวอะไร อ ดีตบัตรฮาวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนแบบเหมือนกับ
I see it in a girl,
อ่าตอนนี้ซีซั่นหกโล บ้า
tortured by revenge, embrace hope
เฮ้ย
when love awakens her heart. I see it in me, a boy born under a bad omen, turn his tale into a legend.
ทำไมรู้สึกว่าแบบ
Change is relentless.
มันเหมือนกับ หนังมาเวลเลยวะ
But that does not mean it cannot be beautiful.
ไอตัว แชงชี่อ่ะ <laughs> เหมือนหนังมาเวลเลยเออ คือแบบถ้ามันผิวไหวอย่างนี้เหมือนในเกมมันจะโอเคอยู่นะ พี่เพลงชอบชอบเพลงซีซั่นนี้ว่ะ เนี่ยนี่พี่คือเพลงซีซั่นนี้น่ะ
Take comfort.
เฮ้ยอีวาไปดิ เออ
Nothing lasts forever.
รู้สึกแม่งเท่ว่ะมันทำเท่ขึ้นนะ ไอ้ด่าน ใน arena แน่เลย
You must adapt.
เอออยู่ basic
Surrender.
เฮ้ยไอรอนแมน
And embrace your true nature.
โอ้โหมันทำแอนิเมชันมันทำแบบโอเคมากอะโอ้โหว่าแบบ เออตั้งแต่ซีซั่นเจ็ดมารู้สึกว่ามันแบบเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่ซีซั่นห้าหกปะจำไม่ได้แบบช่วงซีซั่นที่มันมา trailer แบบรู้สึกดีๆอ่ะเออรู้สึกโอเค ทำมันน่าเล่นขึ้นอ่ะเออ
Know that you are not alone. Change comes for us all.
เออ ปืนใหม่ ถ้าเจ๋วเลยปืนใหม่อันเนี้ย ไม่รู้เป็นปืนอะไรนะต้องไปรอดูต้องรอดูเซิร์ฟ test ครับผมว่ามันจะ เป็นกระสุนอะไร แต่สงสัย ulti มากเลยมันคือ อะไรวะเออ
For this chaos has purpose.
ulti เนี่ย น่าจะเป็น ulti หน้านี้ คืออะไร อ่ะ
All of us thrown together.
เฮ้ย
So the flame can burn its brightest.
เฮ้ย หายตัวเหรอ เอ้ย เอาบาคัดหน้าไปดิ
Change. Fight it
นี่สงสัยมากวะ
and fall.
เอ อท่า finish แบบสวยงาม
Accept it
โคตรเฟี้ยวเออท่า
and rise above.
finish เชด บอกเลย คือตัวอย่างแต่ละซีซั่นแม่งมันทำมาดีมากนะแบบดีแบบดีแบบจนแบบคือแบบเราเราเห็นแล้วเราต้องแบบต้องดูก่อนเล่นบางทีนะแต่ก่อนนะผมผมชอบดูก่อนเล่นมากเลยแต่ช่วงนี้คือไม่ดูหรอกแม่งเล่นเลย <laughs> เก็บ rank เลยตอนนี้ช่วงนี้เจ้ามนุษย์เยอะด้วยเนาะเฮ้ยแต่แบบรู้สึกว่ามันดีอ่ะแบบมันทำแบบน่าเล่นขึ้นนะ แต่แต่แบบก็เนาะมีซูเปอร์ฮีโร่ในเกมเยอะมันก็แบบน่าเล่นหรอกเออแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเนาะ เหมือนแบบผมเดาผมเดานี่คือผมเดาล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนจะมา trailer นะคือเดาตอนมันเป็นช่วงแบบเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยช่วงที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อประวัติของตัวตัวมันอยู่แล้วอ่ะเออ ประวัติเดาเดาเดาเผื่อๆว่ามันน่าจะก๊อป skill ได้อันนี้ผมเดาเล่นนะไม่ไม่รู้ว่าถูกไหมเพราะว่ามันมีคนรู้แหละเพราะว่ามันมีคนมันมีคนน่าจะไปสืบมาจากพวกต่างประเทศเนาะเว็บต่างประเทศหรือว่าพวกเอ่อไลฟ์สดที่เป็นพวกของผู้พัฒนาเกมที่เขามาไลฟ์สดเมื่อคืนอ่ะอันนี้ผมผมแบบเดาๆมานะเพราะว่าตัว trailer ปล่อยมาทีไรมันจะมีพวกผู้พัฒนาเกมมาพูดเกี่ยวกับตัว skill ตัวละครอยู่แล้วว่ามันทำความสามารถอะไรอะไรยังไงมันจะมีอยู่แล้วในไลฟ์สดเขาก็จะมาแปลอะไรมาจะพวกมันจะเป็นช่วงต่างพวกช่องนักแข่งต่างๆเขาจะทำมาพวกแบบคนดังๆที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ อยู่แล้วอะ
Hey, wake up.
เขาก็จะแบบ ทำมาเผื่ออยู่แล้วอ่ะเออผมก็ไม่รู้ว่า skill ทำอะไรได้แต่คือผมรู้สึกว่า skill มันหายตัวปะวะ เหมือนมันก๊อป skill แล้วมันหายตัวแล้วมันเหมือน skill เวทเลย ถ้าลองไปดูสังเกตดูดีๆช่วงหนึ่งมันจะมี skill ที่มันเหมือนกับมัน fade อ่ะเออมัน fade แล้วมันตัวแบบจางๆอ่ะเออเดี๋ยวผมลองเลื่อนไปดูดู ต้องดูซ้ำปะวะถึงสนุกใช่ปะ ต้องลองดูมันมีช่วงหนึ่งที่มัน fade นะผมไม่รู้ว่ามันแบบผมคิดไปเองแล้วผมเมางงกันนะมันเป็นมันมัน fade ของ ไอ้อันนั้นอ่ะ มัน fade ของเวทเลย คิวคิวอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า skill เป็น skill ไง แต่คือ skill มันเหมือนกับเนี่ยเออเนี่ย
But this chaos
skill skill เหมือน skill เอ่อคริสโตอ่ะเนี่ยปุ๊บเนี่ยฟิลเออ เหมือน skill คริสโต ซึ่งงงว่ามันแบบมันทำอะไรอ่ะเอองงคือว่ามันแบบระเบิดปุ๊บแล้วมีผลกระทบอะไรยังไงมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมอ่ะคืองงคือต้องแบบไปลองดูตัว
But
เออเซิร์ฟ test beta แต่ผมขี้เกียจอัปเดต <laughs> ขี้เกียจอัพมันใหม่แต่ก็รอรอเข้ามาเข้าจริงก่อนว่ามันน่าจะเข้ามาอาทิตย์หน้าหน้าปะวันที่เจ็ดหรือเปล่า
this chaos has purpose.
อ่าที่เจ็ดแหละ ช่วงนั้น
All of us thrown together.
ก็ไง rank หมด rank re-rank กัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย รู้ว่าเป็นเวทอยู่แล้ววะที่กูเมา
So the flame can burn
เออมันเป็นเวทอยู่แล้วมันเวทอยู่แล้วแค่เมา
its brightest.
<laughs> ขอโทษ เออมันเวทอยู่แล้วเออ ผมไม่ก๊อป skill หรอก แต่ก็งงอ่ะคือมันมันเหมือนแบบมัน skill ย้อนอดีตเหรองงงงประวัติมันนะ
Change. Fight it and fall.
มันดูด skill หรือว่างงว่ะต้องรอดู ไอ้ผม เดาเล่นๆนะเรื่องการดูด
Accept it
skill อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกคือเดาเล่นๆเฉยๆมันแบบไม่ไม่ซีเรียสอะไรคือแบบผมเดาเล่นๆเดาถูกผมว่าแบบผมก็เดาเล่น
and rise above.
skill ตัวอยู่แล้วอะตัวก่อนเมื่อกี้วังคิรี่อ่ะผมยังผมก็เดาเลยผมเดาว่ามันบินได้มันก็บินได้จริงอะ ไม่ไม่ดูมาจากตัวอย่างนะคือเดาว่าเออตัวใหม่น่าจะบินได้เดาเดาอย่างนี้เลยมันก็บินได้จริงอะแต่มันก็บินได้แบบพอประมาณเนาะมันไม่ได้บินได้ถึงขั้น โอ พี มากเท่ากับ Horizon ที่มันเคยแบบ โอ พี ต้อง season เจ็ดที่มันมาใหม่เนาะเออก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเนี่ย แต่รู้สึกว่าแบบมันโอเคนะมันรู้สึกว่าตัวอย่างมันทำแบบน่าเล่นขึ้นเยอะแต่มันมีความสงสัยคือมันมีประวัติตัวละครเก่าอ่ะเออแบบพวกแบบโลบ้า อ่ามิลาอะไรเงี้ยมันมันกลับมาคืองงแบบงงว่าตัว
Change.
skill แบบมัน ทำอะไรอ่ะเออเหมือนกับมันดูอดีตเหรองงงง
I see it in everything.
นี่แหละต้องลองต้องลองเล่นดูเนี่ย
I see it in a boy rocked by tragedy. Transform his pain and defy reality.
งง งงคือแบบมันเหมือนกับมันย้อนสักอย่างให้เราดูอ่ะแบบมัน
I see it in the warrior who must choose between their new life
มันก็เป็นประวัติ ตัวเก่าเนี่ยบัตรเทาหัวเกรียนเนี่ย
and the annihilation of their home.
เออ บัตรเทาผู้ที่ไม่มีเพศที่ทุกคนแบบต่างมีปัญหากันใน community
I see it in a girl, tortured by revenge, embrace hope
เหมือนกับไม่ ค่อยเข้าใจอ่ะเออไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยแหละคือมันเราสามารถฟังจากนี่ได้อยู่แล้วล่ะว่าเออมันพูด
when love awakens her heart.
อะไรยังไง
I see it in me,
เนี่ย
a boy born under a bad omen,
แต่ชอบตัวมันพิ้ว เว้ยเท่ตัวมันเท่นะตัวมันแบบ
turn his tale
ดูพลิ้วอ่ะเออตัวดูพลิ้วดูพลิ้ว
into a legend.
เนี่ย นี่สงงตรง skill นี่แหละแบบมันคืออะไรวะ
Change is relentless.
งงแต่นี่เป็นท่า finish นะหนึ่งก็เป็นท่า
But that does not mean it cannot be beautiful.
finish คิดถึงเรื่องอันนั้นเลย Mortal Kombat คือดูจากทรงแล้วน่าเป็นตัว damage แหละ ชอบเพลงซีซั่นนี้ป่ะเออที่ เห็นปะเพลงมันแบบดึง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 ดีอ่ะ
Take comfort.
เออนี่ชอบชอบบัตรฮาวเนี่ยแบบ
Nothing lasts forever.
มันโชว์อาวุธอ่ะแต่ตัวอื่นไม่โชว์
You must adapt. Surrender.
เนี่ย
And embrace your true nature.
งงตรงนี้แหละ คือมันเคลียร์ ulti ultimate ได้หรอ มันสามารถเคลียร์ ultimate ของฝ่ายตรงข้ามได้หรอนี่สังเกตดูนะ
You must adapt.
อันนี้อันนี้เนี่ย Valkyrie บินมากด skill Q เนี่ยไอ้วสันมา
Surrender.
ulti เนี่ยแล้วกดเหมือนเขากด ultimate หรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
And embrace your true nature.
ปุ๊บ สังเกตดีๆ ไอ้ตัวไอ้ตัวที่เป็นโล่ไฟฟ้าของวสันนะกับแก๊สของอ้วนอ่ะแก๊สของอ้วนน้อยอ่ะของคอสติกอ่ะมันจะออกไปทางขวาซ้ายหมดเลย ดูนะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะมันออกขวาซ้ายเห็นปะ มันออกขวาซ้ายเนี่ยเอามาทางนี้ทางนี้เห็นปะ มันมันฉีกออกอ่ะมันมันบีบออกอ่ะแล้วแบบให้ไอ้แค่นี้เข้ามาล้วงเห็นไหมฟิวมันแตกแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยฟิวมันแตก เออ งงจริงคือมัน skill มันทำอะไรได้มั่งอ่ะแบบมัน control ในการ fight แล้วก็จะดีนะรู้สึกได้นะ รู้สึกได้แต่แบบไม่ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะผมมาดูสดผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันแบบทำอะไรได้บ้างนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมัน control หมดเลยอ่ะมัน control แบบว่าเคลียร์ออกอ่ะแบบว่ากดกด Q ปุ๊บแล้วมันแหวกออกอ่ะเออมาเนี้ยมาเนี้ยเออไม่รู้ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ ชอบตรงที่แบบจีฮอริซอนยิงไม่โดนนี่แหละเป็นไปได้ไงวะ
Know that you are not alone.
เออจำแผนไปดิเออดึงขึ้นไป ตัวมันดูพลิ้วเนาะเออน่าเป็นแบบพวกตัว damage แหละ
Change
พวกคล้ายๆบังกะลอ เงี้ยเออ
comes for us all.
แล้วก็ Rider Kick อีกทีนึง คือแบบ อันนี้เดาปะให้เดานะ ไอตัวระเบิดที่เป็นลูกไฟอ่ะ พี่จำไม่รู้หรอกว่าชื่อระเบิดมันชื่ออะไรแต่ชอบเรียกว่าระเบิดไฟ เอาเอาระเบิดเนี่ยมาใส่ตัวเนี้ยแล้วมันจะยิงเป็น buff หรือเปล่าเดานะแบบมันเหมือนกับ feel แบบ อ่า Sentinel อ่ะเอาแบตเอา shield แบตชาร์จเข้าไปอ่ะแล้วก็ชักแล้วก็จะเป็นชาร์จยิงแบบยิง damage จะแรงขึ้นอ่ะเอออันนี้ผมเดานะ คือคือมันทำมาชัดเจนมากอ่ะตัวตัวตัวปืนเนี่ยเนี่ย เลยลาวาเนี่ยมาจากระเบิดไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย slow เลยผมไม่กด slow เลย เนี่ยปุ๊บเนี่ยเป็นระเบิดไฟแล้วเอาใส่ปืนเออคือชัวร์เลยปืนใหม่คือต้องใช้ตัวนี้มันก็เหมือนกับตัวฟิวอะที่มันเก็บระเบิดได้แล้วมันเอามาใส่แขนแล้วมันก็ยิงอะเออน่าจะอันเดียวกันแหละเนาะเอออันนี้คือแบบ อันนี้คือเดามั่วๆสุ่มๆเลยคือมาใหม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้เลยเลยคือถ้าใครดูแล้วแบบแบบสงสัยแล้วอยากด่าก็สามารถด่าได้นะเพราะแบบมันก็แบบคือผมก็มาแบบสมองโล่งอะมาปุ๊บมานั่งดูเลยเออแค่แหละเออ เออเนี่ย น่าจะยิงแรงขึ้นอะแบบมัน feel แบบมันว่าถ้ามันแบบไม่ใส่ก็คือยิงปกติเออมันยิงเป็น full auto ปกติ แต่เหมือนไม่ full auto ป่ะมัน slow เนาะมันไม่รู้หรอกว่า auto ไม่ auto เนาะ ใช่ปะ ปืนอะไรสีม่วงๆวะ แต่อยากรู้อะ skill มากเลย
But this chaos has purpose.
อยากเล่นเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่ทำไมมองเห็นเท้า Revenant วะ สังเกตปะ แม่งมานั่งจับผิด trailer อยู่
But this
แน่ๆเหมือนเห็นเท้า Revenant เลยเห็นปะ เท้า Revenant เนี่ยรอยเท้า Revenant เนี่ย
chaos
เนี่ยมันวิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเชี่ยนี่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 เห็นปะ มันสามารถเปิดเปิดเหมือนคริปโตแล้วมันสามารถมองเห็นว่าจะหนีไปไหนได้หรอ อันนี้เวทอันนี้บังกะลอยิงค้ำไม่ไม่กะลอไม่บังกะลอก็เวทเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งอันนี้จะเวทแหละเพราะเวทมัน fade ออกมารอบก่อนเอออันนี้ซ้ายจะเป็น Revenant ขวาเนี่ยจะเป็นเวทเอออันนี้บังกะลอยิงค้ำนี่บังกะลอยิงค้ำโอเคอ่ะใช่ นั่งแกะตัวอย่างดูนะ โอเคโอเคเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยหลังจากนั้นไอเนี่ยขึ้นมาชาร์จโลบ้า เออเห็น ไหมโลบ้าขึ้นมาชาร์จว่ารู้ว่าอยู่ตัวนี้ตัวเดียวตัวสองมันฉีกไปแล้วเฮ้ยเชี่ยแบบ
All of us thrown together.
เท่ๆว่ะ เนี่ย
So the flame can burn its
รู้ไหมเนี่ยรู้ว่า มันรู้อ่ะโอ้ยคือคือ ulti เป็น ultimate คืออ่ะผมตีจากตัวอย่างแล้วกัน ultimate มันสามารถเปิดการมองเห็นได้ในระยะที่มันกำหนดวงกลมอ่ะเพราะวงกลมน่าจะเข้าชิดโตเดาว่าน่าจะเท่าชิดโตนะอาจจะน้อยหรือมากกว่าก็ได้แต่รู้สึกว่ามันน่าจะเท่าเพราะมันใหญ่พอสมควร field มันใหญ่พอสมควรนะดูดิ ดูนะ เนี่ย ไม่แต่ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันใหญ่หรือเล็กกว่าแบบมันมันรู้สึกว่ามันใหญ่อยู่นะ
But this chaos has purpose.
เนี่ย
All of us thrown together.
คือมันทำให้ทีมไฟเล่นดีขึ้นอ่ะดูจากดูจากพลังมันนะเออเนี่ยเนี่ย
So the flame can burn
นะคือโรบ้ามองเห็นนะโรบ้ามองเห็นแล้วโรบ้าจิ้มหัว
its brightest.
ปึ๊บ เออ เร็วแนนเข้าหลังเร็วแนนที่ฉีกซ้ายต้นต้นต้นเรื่องต้นเนื้อเออเนี่ยเอาประคัดไปทีดิเออ
Change. Fight it and fall.
ท่า finish อ่ะไม่ต้องสืบไม่ท่า finish แน่นอนเนี่ย
Accept it
แล้วมาใส่อก เป็นไอรอนแมน
and rise above.
ไม่เหมือนไอรอนแมนจริงนะ แล้วตัวมันพิวด้วย ยี่สิบเจ็ด เฮ้ยเดือนเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเอ็ด ก็ เฮ้ย ยี่สิบหกเหรอ ก็อาทิตย์อาทิตย์ที่ใกล้ถึงเนี่ยใช่ไหมวันวันวันพุธหน้าเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสาม ก็ไม่นานนี่แต่ season rank มันหมดช่วงไหนอะ ไอ้เหี้ยแบบเป็นตัวอย่างที่แบบ รู้สึกแบบแบบ น่าน่าน่าแกะเนาะเออตัวอย่างแบบน่าแกะจริงเนาะ <laughs> เป็นตัวอย่างที่น่าแกะมากแบบรู้สึกว่ามันโอเคนะน่าจะทำมาแต่คือสิ่งที่ยังไม่ชอบในซีซั่นสิบ มันก็ยังไม่เจอหรอกเพราะเรายังไม่รู้เพราะอันนี้คือมันแค่แกะตัวอย่างเฉยๆไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษพิส่งอะไรเลยตอนนี้ก็คือแบบเราแค่ดูตัวอย่างแบบว่าความน่าเล่นของมันมากขึ้นด่านน่าจะเป็นเอ่อโวเอทเหมือนเดิมมั้ง น่าจะเป็นโวเอทน่าคิดแค่น่าจะมาเป็น split ถัดไปมั้งผมเดานะ อาจจะเป็นมันว่า กินแคนยอน เป็นโหมดธรรมดากับโบเอทเดานะอันนี้คือเดานะน่าจะเป็นนี่มันน่าจะโอลิมปัสออก เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไอ้โบเอทนี่คือมันมีการปรับ map ใหม่แน่นอนนี่คือผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้วคือมันน่าจะปรับ map ใหม่พวกฮัมมอนอะไรที่มันมันแบบในเมืองต่างๆเขาว่าเขาจะเอาออกหรือว่าอะไรสักอย่างนี่ผมไม่รู้เนี่ยไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือเขาว่าเหมือนจะเอาออกหรือว่าอะไรสักอย่างประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆมาที่ผมดูจากเขามาคร่าวๆมาจากพวกสื่อต่างๆของ Apex Legends ก็คือก็เปลี่ยนโบเอทปรับโบเอทใหม่ขึ้น แบบด่านจะมีการมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมากขึ้นนะครับแบบมันจะรู้สึกแบบ มันแบบมีเซอร์ไพรส์อ่ะเออแล้วจะมีพวกในตัวด่านก็จะมีพวกอะไรให้เก็บอ่ะเออเป็นไม่รู้ว่าตัวปัจจุบันนี้มันน่าจะมีให้เก็บอ่ะล่ะในพวกแบบต่างๆพวกโอลิมปัสมันจะมีไอ้กลมๆเป็นเก็บแล้วมีผีเสื้อบินอ่ะเออมันน่าจะมีให้เก็บแล้วล่ะดูจากการ เห็นใน trailer ที่มันอัปเดตอยู่ในเกมบ่อยๆแล้วคนน่าจะรู้กันพอสมควรพวกเก็บตัวโทเค็นตัวตัวที่ติดปืนน่ะตัวคู่หูมันอ่ะอ่าตัวคู่หูของมัน แคมของมัน นั่นแหละเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาแกะตัวอย่างนั่งดูว่านั่งเดาล้วนกันแต่รู้แน่ๆแล้ว ultimate ของมันคืออะไรพอจะเดากันได้ละเหมือนจะเป็นการแบบ open การมองเห็นนะเออค่อนข้างดีนะแต่ไม่รู้ว่าตัวมันเป็นตัวประเภทอะไรอะตอนนี้ ล่าสุดมังคิลี่เป็นตัว scout เออตัวแบบบินขึ้นแล้วคือสามารถเห็นแจ้งเตือนฆาตฆาตกรเห็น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 เพื่อนเห็นศัตรูเออเห็นศัตรูว่าเออศัตรูอยู่ตรงไหนเออมันตัวล่าสุดแล้วตอนนี้ก็เป็นฟิวที่เป็นตัว damage แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะเป็น support หรือคือยังเดาไม่ได้เลยเดายากมากว่ามันเป็นตัวประเภทอะไรนะแต่ดูทรงแล้วเหมือนเขาเป็นตัวบูนะแบบรู้สึกว่ามันแบบตัวเป็นตัว fight ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรในซีซั่นนี้นะรู้สึกว่าแบบมัน โอ พี อ่ะอืมรู้สึกว่า โอ พี นะแต่ไม่รู้ โอ พี จริงไหมแต่รู้สึกว่ามัน โอ พี เนาะเออแต่คือแบบยังไม่สามารถบอกกันแล้วเห็นว่ามันเป็นตัวประเภทอะไรแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัว attack แหละตัว damage อ่ะเออตัวเหมือนพวกคอนิซอนบังกันลอเวียอะไรมันเดาเดาน่าจะเป็นอย่างนี้แต่แบบ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าแรมพาร์ดกับโลบ้าและที่ที่มันเป็นตำแหน่งสองตัวนี้มันคือตำแหน่งมันต่างกันอยู่แล้วซึ่งเขาจะแบบส่วนมาก Apex เนี่ยเขาจะตัดตัวแบบ เป็นตัวแบบ ไม่เหมือนกันในเซตนั้นนะนึกออกปะ แต่ก็แต่ก็มีโอกาสแหละเออมีโอกาสผมก็เดาล้วนเดางูๆร้อยเปอร์เซ็นต์เดาแบบไม่มีหลักการเดาแบบ ไร้ร่องรอยอะไรทำนองนี้เนาะคลิปนี้ก็นานเกินไปแล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะมันไม่มีสาระอะไรมากแต่คือมานั่งแกะดูตัวอย่างด้วยกันเฉยๆแต่เพราะมันเหงาช่วงนี้โควิดมันเหงามากตัวนี้ก็อยู่บ้านดูแลตัวเองให้ปลอดภัยครับผมจะไปไหนมาไหนก็ระวังตัวพวกโควิดอะไรต่างๆไว้นะครับผมก็ ก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนครับช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะแต่คืออยากอยากให้พยายาม calm down ใจเย็นกับทุกอย่างทุกวันนี้เนาะก็ระวังโควิดมากๆครับผมช่วงนี้ก็ไม่อยากให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ ก็ขอบคุณที่คุณที่เข้ามาดูคลิปผ่านเข้ามาดูคลิปนะครับผมก็คลิปไม่ดีไม่ดีก็ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรอย่าอย่าซีเรียสกันเพราะว่าผมก็แกะตัวอย่างครั้งแรกผมก็ไม่เคยนั่งแกะตัวอย่าง Apex สักทีว่าส่วนมากก็นั่งดูนั่งดูนั่งดูคนเดียวอ่ะเออนั่งดูคนเดียวแบบไม่มีอารมณ์มานั่ง ทำคลิปเท่าไหร่นะก็เลยแบบว่างก็เลยมาว่างสักสามสิบนาทีก็อยากว่างทำว่างแกะดูเนาะ แต่ก็ยังไงก็ถ้าดีไม่ดีผมก็ขอโทษอีกทีนึงนะถ้าเผื่อผมแบบพูดจาไม่ดีไม่เข้าหูหรือว่าแบบทัศนคติหรือว่าอะไรที่ไม่ดีกับคนดูก็ขออภัยด้วยนะครับผมณจุดนี้นะก็ขอบคุณมากที่ผ่านเข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะผมก็คลิปนี้ก็นานพอสมควรก็เอาไปตัดอีกก็หลายนาทีอยู่นะขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะผมจะพยายามทำคลิปบ่อยๆช่วงนี้เพราะแบบมันเงียบมากช่องเงียบเงียบเงียบแบบเงียบจนคนดูไม่มีใครดูละอ่าโอเคก็ไม่มีใครดูแล้วโอเคเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกันครับผมเจอปืน